สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่าน ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ เปิดแบ่งชวนชม ยักษ์ซาอุนะคะ ดอกสีชมพู ดอกเล็กพุ่มๆนะคะ เป็นพุ่มเป็นพวงนะคะ อันนี้ดอกก็ร่วงไปเยอะแล้วนะคะ ดอกได้ร่วงไปเยอะแล้วมากๆเลยอ่ะก็ยังพอให้ได้ชมนะคะว่าอ่าดอกเป็นยังไงนะคะ เป็นดอกเล็กค่ะ เป็นพุ่มเป็นพวงเลยนะคะ กับยักษ์ซาอุฟอร์มสวยๆต้นนี้ความสูงอ่ามากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเซนค่ะ อายุนะคะ อายุอ่ายี่สิบปีบวกได้แล้วนะคะ แต่ที่เขาไม่ได้โตกว่านี้เพราะว่าเนี่ยค่ะ คือเขาอยู่ในกระถางนี้มาค่อนข้างที่จะนานมากๆนะคะ แล้วก็วัสดุที่ใช้ปลูกอันนี้ก็จะเป็นดินนะคะ เป็นดินธรรมดาเลยนะคะ ดินล้วนๆเลย แล้วก็ปุ๋ยที่ให้ก็จะเป็นปุ๋ยขี้วัว น้องเขาก็ โตได้เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนวัสดุปลูกเลย อายุ ยี่สิบ ปีบวกแล้วค่ะ ใครสนใจนะคะ ยักษ์ซาอุ ยักษ์ซาอุค่อนข้างที่จะ แข็งแรงดีค่ะ หัวเขาจะไม่ค่อยเน่านะคะ หัวเขาจะไม่ค่อยเน่า สำหรับไซส์นี้นะคะ ไซส์นี้เปิดอยู่ที่ สามพันห้าร้อย อ่า จะต้องไปก็ต้องใช้ลังต่อที่สองใบนะคะ ค่าจัดส่ง สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เปิดที่ สามพันห้าร้อย บาท สวยมาก เนื้อแน่น เนียน สวย สวยจริงๆค่ะกับต้นนี้ ถ้าใครสนใจนะคะ ถาม สามารถโทรหานุชได้ค่ะ ศูนย์ หก สี่ สี่ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เก้า ห้า นะคะ ลูกสาวมา <laughs> หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์นะคะ ก็จะสะดวกและรวดเร็ว สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีค่ะ